สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมมาแนะนำเสนอไอตัวลูกกลิ้งลำเลียงแบบสแตนเลสนะครับ ขนาดท่อเนี่ย diameter 25 มิลนะครับ หรือว่า 1 นิ้วนะครับ เป็นงาน free roller นั่นเองนะครับ โดยที่ตรงปลายเพลาเนี่ยก็เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับ ก็ทำเกลียวที่ M6 นะครับ ตัวนี้ขนาดความยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300 มิลนะครับ หรือว่า 1 ฟุตนั่นเองนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งไอตัวลูกกลิ้งลำเลียง นะครับ free roller ตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ในงานอุตสาหกรรมในลำเลียงกล่อง หรือว่างานที่เป็นแผ่นเพจที่เป็นทรงแข็งนั่นเองนะครับ ซึ่งทางเราเนี่ยก็ผลิตเองแล้วก็ทำขึ้นเองด้วยตัวของเราเองนะครับ โดยที่ใช้ฝาปิดลูกกลิ้งนะครับ แบบที่เป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวท่อแบบนี้อัดเข้าไปนะครับ โดยที่ตัวเพลาเนี่ยสามารถถอดประกอบได้นะครับ แล้วก็อะไหล่ชิ้นงานของเราเนี่ยถ้าตัวไหนชำรุดนะครับ เช่นฝาปิดลูกกลิ้งชำรุด เปลี่ยนเฉพาะฝาปิดลูกกลิ้งได้นะครับ แล้วก็ซื้อฝาปิดของเราเข้าไปซ่อมแซมได้ โดยที่ท่อแล้วก็เพลายังดีอยู่ ก็สามารถเอามาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ รุ่นที่เรามานำเสนอตัวนี้นะครับ ชื่อว่ารุ่น FRSS 25 คูณ L 250 นะครับ P8SS นั่นเองนะครับ นี่จะเป็นท่อขนาด 25 มิลสแตนเลสนะครับสำหรับอุตสาหกรรมที่ใช้งานทั่วไปก็จะเป็นอย่างในคลิปข้างหลังนะครับ ที่จะเป็นลูกกลิ้งลำเลียงกล่องนะครับ หรือว่าเป็นแผ่นเพจนั่นเองนะครับ สามารถประยุกต์แล้วก็สามารถใช้งานได้ และก็อะไหล่อย่างที่บอกนะครับ เปลี่ยนแล้วก็ทดแทนได้ ซ่อมเฉพาะในส่วนที่ชำรุดแค่นั้นเองนะครับ โดยที่เรา BestConveyorCenter สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรเนี่ยดำเนินธุรกิจมากว่า 16 ปีแล้วนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับใน Line @BestConveyorCenter นะครับ จะมีฝ่ายขายแล้วก็ทางทีมวิศวกรเนี่ยคอยให้คำแนะนำอยู่นะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ